ค่ะวันนี้นะคะดิฉันสั่งก็มากับคุณกนิกากิติเวชกุลนะคะเราก็อยู่กับคุณผู้ฟังโอ้โหเมื่อคืนคุณกนิกาคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าติดตามสถานการณ์กันจนแบบ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะก็ต้องถือว่าอย่างเรานี่ถือว่าเราน้อยมากแต่ว่าทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนเมื่อคืนต้องบอกว่าปักหลักสู้กันจนนาทีสุดท้ายเพราะว่าเป็นปกติของเวลาที่จะมีเขาเรียกว่า
อือหือ ใช่ค่ะ
ceasefire ก็คือหยุดยิง
ก่อนหยุดยิงอ่ะ
ทั่วโลกก็จะเป็นอย่างนี้เนาะคุณกนิกาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฉะนั้นการเฝ้าระวังอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่ายกการ์ดสูงอะนะคะเต็มที่ค่ะ
ก็คือเขา ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นการเปิดศึกครั้งสำคัญส่วนมากคู่สงครามก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือชิงความได้เปรียบในพื้นที่แล้วก็เป็นไปตามที่คาดนะคะเพราะว่าช่วงก่อนเที่ยงคืนเนี่ยกัมพูชาเสริมกำลังขึ้นมาในจุด ของจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะก็คือ สองปราสาทสำคัญนะคะเรียกว่าเป็นจุดที่เนื่องจากว่าอีก1ชั่วโมงข้างหน้านะคะช่วง
อือหือ
7 นาฬิกาเนี่ยจะมีการประชุมระดับ แม่ทัพนะคะ ก็คือที่เรียกว่าประชุม RBC หลังจากที่ได้ข้อตกลงที่มาเลเซียแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือการเจรจาที่บอกว่าต้องหยุดยิงเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยทำให้กัมพูชาเนี่ยเขาเสริมกำลังเข้ามาในจุดที่ต้องบอกว่าเราเนี่ยมี10จุดตามยุทธการทหารนะคุณกนิกา
อือหือ
ยุทธศาสตร์ยุทธบดินทร์ของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยเราล็อกไว้ได้10จุดนะคะตั้งใจว่าทหารตั้งใจว่าจะเก็บให้หมดนะคะ10พื้นที่ปรากฏได้ไป6สิ่งที่กัมพูชาไม่ยอมเลยก็คือเมื่อคืนที่เราเห็นนะคะ จุดที่สุรินทร์ก็คือปราสาทตาควายแล้วก็ที่ตาเมืองธมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการระดมสรรพกำลังของเขาขึ้นมาจนกระทั่ง
ค่ะ
เรียกว่า ต้องใช้ F16 ตัดสินใจบินขึ้นอีกครั้งในช่วงใกล้เที่ยงคืนซึ่งอันนี้ก็สุ่มเสี่ยงมากนะคุณกนิกาที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาไหน มีการเจรจาหยุดยิงกันแล้วไงทำไมไทยยังเอา
อืม
F16 ขึ้นอีกแต่ว่าอันนี้มีความจำเป็นมากค่ะเพราะว่าทางเขาเนี่ยนำกองกำลังของฮุนเซนที่ปกติเนี่ยพูดง่ายๆเป็นทหารในเมืองหลวงอ่ะ
ค่ะ
ขึ้นมานะคะก็คือกองกำลัง BHQ เนี่ยเขาได้เสริมกำลังที่เรียกว่ากองกำลังบอดี้การ์ดโดยเฉพาะเลยของทางฮุนเซนเอาขึ้นมาช่วยด้วยนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ นำหน่วยเราก็มีหน่วยรบพิเศษของเราเหมือนกันคุณกนิกาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องส่ง F16 เนี่ยไปตลบที่แนวด้านหลังของกัมพูชานะคะเพราะฉะนั้น
อือหือ
ถ้าใครติดตามดูในไลฟ์สดของเราเนี่ยเราจะขึ้นภาพนะคะเป็น รายละเอียดนะคะในช่วงของสมรภูมิด้านตาเมืองธมนะคะแล้วก็ปราสาทตาควายค่ะคุณกนิกา
ก็ ค่ะ ค่ะซึ่งปราสาทตาควายเนี่ยจากข้อมูลระบบยุทธการนะคะก็บอกว่า
ค่ะ
พื้นที่ตั้งรับเนี่ยมันจะอยู่ในที่ต่ำฝ่ายเข้าตีเนี่ยจะอยู่ในที่สูงฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาที่ทำไมเราถึงต้องเอา
ใช่
F16 เข้าไปช่วยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่ง หลังจากที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเช้านี้เราก็จะเห็นข่าวพูดถึงกองกำลังร31เนาะก็คือช่วงสุดท้ายเนี่ยดิฉันติดตามหลังจากที่คุณวัฒนานานุ่วมเนี่ยได้รายงานอัปเดตตลอดนะคะผู้สื่อข่าวสายทหารเนี่ยก็ได้บอกว่าหน่วยรบพิเศษไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ฝั่ง ปราสาทตาควายรวมทั้งภูมะเขือได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ผลักดันกำลังของ BHQ นะคะกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยออกจากแนวรบก่อนเที่ยงคืนเส้นตายพอดีซึ่งก็ถือว่าเป็น มุมหนึ่งนะคะที่มีการรายงานว่าช่วง5นาทีสุดท้ายก่อนเที่ยงคืนคุณกนิกา
ค่ะ
ทหารไทยเนี่ยจำเป็นคือทหารภาคพื้นดินเนี่ยเนื่องจากว่าเราค่อนข้างพูดตรงๆว่าทหารกัมพูชาเขาชำนาญพื้นที่กว่ามากกว่าเราที่เราเห็นเขาใส่รองเท้าแตะไม่ใส่เสื้อเนี่ยจริงๆมันเป็นเพราะว่าทางด้านของหน่วยกู้ระเบิดนะคะเขาบอกว่าถ้าใส่รองเท้าแบบรองเท้าโอ๊บหนังใหญ่ๆแบบทหารไทยเนี่ย
อือหือ
เวลากดไปเนี่ย มันขึ้นมามันจะระเบิดถึงหัวเข่าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นที่เราเห็นทหารกัมพูชาดูเหมือนว่าเอ๊ะแต่งตัวทำไมเหมือนทหารบ้านเนี่ยก็เพราะว่าปราสาทสำคัญเนี่ยพอเขาเข้าไปเขาวางทุ่นระเบิดเอาไว้ค่ะคุณกนิกาเพราะฉะนั้นทหารกัมพูชาเขาเลยจำเป็นต้องบางทีเท้าเปล่าเพราะว่าถ้าระเบิดเนี่ยมันก็จะโดนตรงไม่เกินข้อเท้าว่าอย่างนั้นมันทำให้ทหารไทยเมื่อวานเนี่ยเสี่ยงมากแล้วก็
ค่ะ
ชุดหน่วยรบพิเศษเนี่ยถึงกับออกมาจากบังเกอร์ในช่วง5นาทีสุดท้ายเพื่อ จำเป็นต้องยิงแหละเพราะว่าเครื่องบินมันขึ้นมาปกป้องด้านตัดแนวหลังถูกไหมคุณกนิกาอันนี้ก็คือสถานการณ์การสู้รบแล้วก็ที่น่ากังวลก็คือช่วง
ค่ะ
เที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนเนี่ยที่จังหวัดตราดก็มีรายงานกันนะคะว่ามีกองกำลังกัมพูชาเนี่ยปะทะอยู่จุดนั้นซึ่งนาวิกโยธินก็พร้อมอยู่แล้วและที่คนตกใจก็คือ ในเมืองนะคะที่อำเภอเมืองนี่มีการเห็นโดรนเกือบ40ตัวด้วยซึ่งอันนี้มีรายงานว่ามาจากฝั่ง BHQ ของกัมพูชาค่ะคุณกนิกาก็คือกองกำลังของฮุนเซนนั่นเองนะคะที่ได้ส่งเข้าไปแต่ว่าอันนี้ทหารไทยก็สามารถจัดการไว้เช่นเดียวกันทำให้
ค่ะ
ช่วงเที่ยงคืนเนี่ยก็สามารถเรียกว่าสงบศึกกันได้แต่ว่าบางจุดเนี่ยยังมีประปรายนะก็ยังมีเสียงเหมือนปะทะกันอยู่กว่าจะสงบเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาอยู่เกือบชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น ล่าสุดเนี่ยเช้านี้นะคะเราก็เช้าทันโลกแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะก็ขอแสดงความเสียใจเพราะว่าช่วงวันสุดท้ายก่อนหยุดยิงเนี่ยเรา ต้องมีทหารเสียสละไปอีก2นายนะคะก็คือพลทหารศิลวิทย์พิญโยสุขนะคะกรมทหารราบที่8แล้วก็จ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วสังกัดกองพันปฏิบัติการพิเศษนะคะก็เป็นการสู้รบเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยจนนาทีสุดท้ายเพื่อให้ได้เปรียบมากที่สุดก่อนที่ในเวลาอีกประมาณ50นาทีข้างหน้านะคะการเจรจาของทางผู้บัญชาการทหารของไทยกัมพูชาเนี่ยเราจะได้อยู่ในภาวะได้เปรียบค่ะคุณกนิกา
ค่ะซึ่งตอนประมาณสักเที่ยงคืน37นาทีเพจของกองทัพบกเนี่ยก็ โพสต์ข้อความนะคะยืนยันไทยทุกพื้นที่หยุดยิงนะคะซึ่งก็จังหวัดบุรีรัมย์ตรงพื้นที่ช่องสายตะกูจังหวัดสุรินทร์ตาเมืองทมตาเมืองควายแล้วก็ปราสาท ที่ช่องจอมนะคะแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็พื้นที่ภูมะเขือนะคะพื้นที่โดนปราสาทโดนตรวนที่อุบลนี่ก็ช่องอานม้าช่องบกแล้วก็จังหวัดตราดก็ยุติการปะทะกันแล้วซึ่งก็เป็นไปตาม การเจรจาหารือที่มาเลเซียที่ทางประธานอาเซียนอันวาอิบราฮิมเป็นประธานแล้วก็มี ทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนก็โดยเอกอัครราชทูตทั้งสองประเทศในมาเลเซียนะคะเป็นเขาเรียกว่าสักขีพยานด้วยเนื้อหาสาระเนี่ยแถลงการย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ
สักขีพยานหรือ
การหยุดยิงเที่ยงคืน
กดดัน เดี๋ยวเราต้อง
ใช่
เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันอีกช่วงหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะก็แถลงการก็ระหว่างไทยกับเขาเรียกว่าแถลงการความเข้าใจร่วมเนอะก็หยุดยิงภายในเที่ยงคืนนะคะเพื่อเป็นก้าวสำคัญในการลดความตึงเครียดฟื้นฟูสันติภาพการประชุมที่คุณจักรมาบอกนะคะ RBC หรือว่าการประชุมระดับผู้บัญชาการทหารระดับภูมิภาควันนี้ 7 โมงเช้าก็จะตามมาด้วยการประชุมกับผู้ช่วยทูตทหารหากทั้งสองฝ่ายเห็นชอบนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุม
น่าจะเป็น G ใช่ไหมคุณกนิกา
ใช่ค่ะ
GBC 7 โมง
GBC นั่นอีกท่านหนึ่งGBC 7โมงค่ะ
7 โมง 7 โมง
โทษค่ะ RBC เนี่ย7โมงแต่ว่า GBC เนี่ย4สิงหาเลยนะคะอันนั้นเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเป็นเจ้าภาพค่ะ
7 โมง ก็ต้องไปที่เที่ยงไปที่นู่นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ประเด็นที่เดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะ เรา เดี๋ยวเราย้อนไปดูเรื่องการเจรจานิดหนึ่งนะคะเพราะว่าจริงๆคุณกนิกาก็เตรียมภาพไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การเจรจาสันติภาพนะคะที่มาเลเซียเนี่ยเขาเข้ามาเป็นตัวกลางเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ มันเราก็ทราบอยู่แล้วเนาะว่าตัวแทนของฝั่งไทยก็คือคุณพลธรรมเวชยชัยนะคะทางนู้นเขาก็เป็นฮุนมาเน็ตนะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาคุณกนิกาสังเกตมาฮุนมาเน็ตนี่แกดูยิ้มมากเลยนะหน้าตาแบบมีแบบคือพูดง่ายๆว่าเขาเพลียงพล้ำเรามากนะคะถ้า
อืมใช่
ติดตาม ยุทธบดินทร์นะคะก็คือปฏิบัติการของไทยเนี่ยคือไทยอ่ะ โดยเฉพาะทางทหารเนี่ยเขากลับมองว่า มันจบเร็วเป็นหนึ่งเนี่ยบอกถ้าเหลืออีกสักขออีกสัก24ชั่วโมงเนี่ยเราน่าจะเก็บจ็อบของเรา10พื้นที่ที่ตั้งใจเอาไว้สำเร็จนะคะอันนี้ก็เป็น รายงานบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทางจันทบุรีตราดสระแก้วช่องจอมอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่า สามารถที่จะจัดการกับจ็อบ10ที่เนี่ยได้เสร็จเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเห็นภาพการเจรจาที่มาเลเซียที่ปุตตาจายาเนี่ยถือว่าผิดคาดนิดนึงที่ปรากฏว่าตัวแทนของจีนเนี่ย คือทรัมป์เนี่ยยังไม่แปลกใจไงคุณกนิกา
อือหือ
ถูกไหมคะเพราะทรัมป์เนี่ยเขารีบมาโพสต์ตลอดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นตัว เสนอให้ไทยกับกัมพูชาคุยกันแล้วคุณกนิกาเห็นโพสต์ของทรัมป์ล่าสุดหรือยังเมื่อไม่กี่ชั่วโมง
เห็นแล้ว
แกสงสัยอยากได้โนเบลสันติภาพมา
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหแกนี่แบบ ทันทีเลยนะก็คือเนี่ยค่ะมหาอำนาจก็แทรกเข้ามาแล้วก็จีนเนี่ยที่เรางงนิดนึงโอ้โหมาตั้งโต๊ะอยู่หัวมุมนะคะสหรัฐมุมหนึ่งจีนมุมหนึ่งนะคะผู้แทนจากทางจีนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเจรจาในทุกรอบที่จะมีแต่ละระดับเนี่ยเขาก็จะส่งตัวแทนของเขาเข้ามาด้วยนะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะวิเคราะห์ถึงว่ามหาอำนาจแทรกแซงเข้ามาเนี่ยไม่เป็นผลดียังไงนะคะทีนี้ในย้อนไปนิดหนึ่งนะคะการเจรจาอย่างที่บอกเนี่ยช่วงการคุยที่ปุตราจายาเนี่ยมันก็มีข้อตกลงอยู่
อือหือ จ้ะ
3-4 ข้อใช่ไหมคะคุณกนิกา ก็คือ 1เรื่องหยุดยิงถูกไหมคะแล้วก็2เจรจากันเช้านี้
ค่ะ อือหือ
7 นาฬิกาแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ การประชุม GBC
ใช่
4 สิงหาค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังประชุมเราจะเห็นเลยว่าคุณภูมิธรรมเนี่ย ไม่ ตอนที่คุยเสร็จเนี่ยไม่ยอมจับมือนะจนกระทั่งจะหลุดออกไปจากมุมกล้องแล้วเนี่ยคุณกนิกาจะได้ยินเสียงผู้สื่อข่าวไทยกระซิบบอกว่าอย่าไปจับด้วยนะแอบเสียงดังเข้ามาแต่ว่าประเด็นคืออันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียนะคะประธานอาเซียนเนี่ยเขาก็
อืม
ดึงเข้ามาแล้วก็เข้ามาอยู่ในเฟรมแล้วก็จับมือกันซึ่งตอนนี้คุณมาเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆนะคะก็ถือว่าเขารอดไปหวุดหวิดนะในมุมเนี้ยสำหรับคนที่มองว่าคือกัมพูชาเนี่ยศักยภาพยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทางทหารเนี่ยคงรับมือกับไทยไม่ได้มากนะคะคุณกนิกา ทีนี้
ค่ะ
พอคุณภูมิธรรม บินมาก็มาลงที่บน.6 นะคะเมื่อคืนนี้ฉันตามใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็แจ้งบอกว่าเขาจะไม่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวปรากฏว่า เปลี่ยนใจนาทีไม่แน่ใจนาทีสุดท้ายหรือเปล่านะปรากฏว่าโต๊ะโพเดียมที่ตั้งไว้เนี่ยคุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โทรมาแล้วคุยกัน30นาทีนะคะดิฉันว่ายาหอมเยอะเลยนะคุณกนิกาบอกว่าเนี่ยขอชื่นชมนะที่กล้าหาญที่ประเทศไทยเนี่ย
อือหือ
ได้ เรียกว่าคุยกับกัมพูชาในรอบนี้นะคะแล้วก็พ่วงมาด้วยเรื่องสำคัญที่อันนี้เราก็คาดการณ์อยู่แล้วว่าอะไรที่ทำให้ไทยกับกัมพูชาต้องเบรกเอียดกันขนาดนี้ก็แน่นอนเพราะเราเป็น2ประเทศที่ดีลการค้าเนี่ย ของภาษีทรัมป์เนี่ยเราโดนหนักเลยนะคะทรัมป์รีบพูดเลยนะคะบอกว่าเขารับทราบแล้วนะเรื่องภาษีเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะเพื่อให้ไทย ได้ดีลนะคะแล้วเขาพูดเลยว่าเขาเปิดนะคะเขาเปิดการเจรจาและกลับมาเจรจาภาษีกับทั้งไทยกัมพูชาด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมที่พูดที่สนามบินช่วงประมาณเที่ยงคืนนะที่ลงมาที่บน.6 ค่ะ
ค่ะ
เราไปฟังเสียง
ประธานาธิบดีทรัมป์จากสหรัฐอเมริกาได้โทรมานะครับแสดงความชื่นชมยินดีว่าเป็นความกล้าหาญของประเทศไทยเรานะครับที่ได้เปิดใจที่จะทำให้เป็นตัวอย่างในการที่จะรักษาสันติภาพให้เกิดขึ้นในสองประเทศนะครับแล้วก็ได้ชื่นชมสิ่งที่เราทำว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศเราทั้งสองนะครับ ที่ได้ร่วมมือกันทำครั้งนี้สิ่งที่สำคัญผมได้ตอบไปแล้วก็ได้ยืนยันความร่วมมือกันในทางยุทธศาสตร์ที่เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมกันในการแก้ปัญหาครั้งนี้แล้วก็ชื่นชมท่านนายกท่านประธานาธิบดีทรัมป์ที่ มีบทบาทและมีโอกาสร่วมกับอีก 2-3 ประเทศที่ ช่วยทำให้การร่วมมือกันอย่างสันติสุขและก็ทำให้การเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างที่ มุ่งเน้นในเรื่องของสันติสุขเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ผมก็ได้ขอบคุณว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยผลักดันเรื่องนี้แล้วก็ท่านก็บอกว่านี่แหละ เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิด ประชาคมในโลกทั้งหมดได้ชื่นชมประเทศไทยที่ได้ก้าวเข้าสู่การ หยุด
ค่ะ
การกระทำที่รุนแรงต่างๆและที่สำคัญก็คือทำให้ประชาชนนะครับของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ นะคะ ก็ขอบคุณข้างในมากนะคะ
ไม่ สูญเสียมาก
ค่ะ คุณสังมาคะเมื่อวานนี้ตอนที่มีข่าวว่าจะตกลงจะหยุดยิงในเที่ยงคืนเนี่ยนะคะตามศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยโอ้โหภาพผู้คนแสดงความยินดีคือชาวบ้านดีใจอ่ะ
ก็ เป็นไงฮะ จะได้กลับบ้าน
คือตลอด5 วันใช่จะได้กลับบ้านนะคะซึ่งโอ้โหภาพข่าวนี้ก็สื่อต่างประเทศก็ลงกันเยอะมากโดยเฉพาะรอยเตอร์เนี่ยถ่ายภาพของชาวบ้านแสดงความยินดีซึ่งทางกองทัพนี่ก็ต้องออกคำเตือนนะคะบอกว่าออกสักประมาณเมื่อเกือบเที่ยงเกือบ5 ทุ่มเมื่อคืนบอกว่าขอแจ้งประชาชนว่าจนกว่าจะมีการประกาศจากทางราชการอย่างเป็นทางการเนี่ยตอนนี้งดเดินทางกลับภูมิลำเนาใกล้ชายแดนอย่าพึ่งนะให้เขาเช็คอะไรเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะคะค่ะ
มันยังไม่ปลอดภัยไง
ก็อันนี้ก็บอกชาวบ้านใช่ใช่แต่ว่าก็เข้าใจหัวอกชาวบ้านเลยนะคะเพราะว่าตลอด 5 วันเนี่ยเราก็ต้องคงต้องพูดถึงความสูญเสียด้วยเนาะเพราะว่าพลเรือนเนี่ยเสียชีวิตไป
ใช่ไหมคุณกนิกา ใช่ค่ะ
14 รายนะคะของฝั่งไทยทหารเนี่ย 8 รายบาดเจ็บ 141 รายกัมพูชาเนี่ยสูญเสีย 13 รายนะคะอันนี้ตามตัวเลขที่เขาอ้างแล้วก็ BBC ก็รายงานมานะคะบอกว่าพลเรือน 8 ทหาร 5 บาดเจ็บ 71 แต่ความเป็นจริงเนี่ยจะมากกว่านี้หรือไม่อันนี้ก็ต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องเช็คเพิ่มนะว่าเมื่อวานที่ภู ปราสาทตาควายเนี่ยมีการสูญเสียเพิ่มหรือเปล่านะคะเพราะว่ารายงานยังค่อนข้างสับสนค่ะคุณสังมาค่ะ
ใช่ค่ะก็จริงๆเมื่อวานคุณกนิกาก็มีกระแสของคือก็อย่างว่าคนเราก็เห็นแตกต่างกันนะคะแต่ว่าอันนึงนะคะที่เรียกว่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญมากคือวัยรุ่นเนาะคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่หลับไม่นอนกนิกาก็ช่วยกันเทรนด์ Twitter ครับ แฮชแท็กเพื่อให้โลกนี้ได้รับทราบว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วก็เอาคลิปมาจากดาวเทียมนะคะที่เป็นภาพ
อือหือ
ของบรรดานักวิเคราะห์ข่าวสงครามว่าตอนเริ่มสงครามเนี่ยตอนเริ่มการปะทะกันเนี่ยนะคะคือยังไม่มีใครใช้สงครามนะเขาใช้แค่ว่า clash นะ เขาบอกว่ามันมีการยิงมาจากกัมพูชาก่อนจากนั้นเนี่ยก็มีการ
ค่ะ
เทรน ตัวแฮชแท็กนี้จนกระทั่งขึ้นอันดับหนึ่งของโลกได้อะคุณกนิกาอันนี้ดิฉันเห็นน้องๆที่เป็นติ่งเกาหลีอ่ะที่เป็นแอดมินเพจนะคะวัยรุ่นเนี่ยเขาจะนอนดึกกว่าเราอยู่แล้วนั้นเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ช่วงดึกเป็นต้นไปเนี่ยดิฉันก็เห็นเขาช่วยกันเทรนด์ทวิตนะคะจนกระทั่ง
อือหือ
ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของโลกนะคะก็ต้องบอกนะคะว่าเรื่องของ fake news เรื่องของข่าวลวงข่าวปลอมเนี่ยงานนี้เราจะเห็นเลยว่าสงคราม ความขัดแย้งแล้วกันนะคะความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นในเรื่องของ
ค่ะ
cyber war มากคุณกนิกา ใช่ไหมคะเห็นคุณกนิกามีเรื่อง
อือหือ ใช่ค่ะ
fact check ด้วย
ใช่ค่ะดิฉันอ้างอิงของโคเฟกนะคะเขาก็ไล่เรียงตั้งแต่ที่มีคลิปไทยปักธงชาติฝั่งกัมพูชาบอกว่าเนี่ยไปปักธงบนยึดเขาพระวิหารได้แล้วอันนี้จริงๆเป็นภาพของที่เขาอกทะลุที่จังหวัดพัทลุงนะคะแล้วก็ ยังมีการบอกว่า ผู้ว่าสุรินทร์ประกาศเขตภัยพิบัติสงครามอันนี้ก็คลาดเคลื่อนนะคะไม่เป็นความจริงนะคะส่วนเรื่องที่ โฆษกกระทรวงกลาโหมของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยแถลงข่าวบอกว่าไทยใช้อาวุธเคมีโจมตีกัมพูชาอันนี้เท็จล้วนๆเลยนะคะเป็นการแถลงของโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาแล้วก็ยังมีคุณจักรมาเห็นไหมคะที่เป็น เดี๋ยวนะที่เป็น ภาพของทางสถานทูตกัมพูชาประจำ ยุโรปสักที่หนึ่งอ่ะ
น่าจะ
บัลแกเรียหรือยังไงเนี่ย
บัลแกเรีย
ใช่ใช่อันนั้นก็ใช้ภาพปลอมเช่นเดียวกันนะคะว่า
ที่บอกว่าไทยใช้สารเคมีหรือเปล่า
ใช่ไทยใช้สารเคมีไอ้ร้านสะดวกซื้อก็ไทยเป็นการโจมตีเองตอนนี้เริ่มมี
อ๋อ
การช่วยกันค้นข้อมูลน่ะนะคะโดยเฉพาะกรณีของร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมันเนี่ยปรากฏว่ามันมีกล้องของ
ค่ะ
รถที่ขับผ่านเนี่ยแล้วจับได้พอดีเลยเป็นระเบิดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเรียวเล็กเนี่ยซึ่งมันก็เป็นระเบิดจาก BM21 นั่นเองนะคะเพราะว่าของไทยเนี่ยเราจะไม่มีไซส์ ของระเบิดที่เล็กขนาดนี้นะคะค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
BM21 ค่ะนี่ก็เป็น fact check อ๋อแล้วมันมีอีกข่าวหนึ่งนะคุณสังมาบอกว่าทหารไทยสร้างกำแพงกั้นพรมแดนในจังหวัดสระแก้ววันนี้ตรวจสอบแล้วก็เป็นเนื้อหาเท็จนะเพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยเป็นการสร้างผนังกั้นน้ำในจังหวัดแม่สายที่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ค่ะงั้นก็เติมเรื่อง กองทหารของฮุนเซนนะคะ BHQ นิดหนึ่งที่บอกว่าเป็นทหารที่ปรากฏตัวในเรื่องของกองทัพโดรนนะคะที่ถูกมองว่าเชื่อมโยงเข้ามา
ค่ะ
ตรงเส้นทางกองบิน 21 อุบล คาดว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนเที่ยงคืนเขาจะไปโจมตีเป้าหมายที่ F16 นะคะตอนแรกมีข่าวออกมาเห็น 40 แต่คุณวาสนานานุ่วมบอกว่ามีการยืนยันมา 10 ลำนะคะซึ่งก็วิเคราะห์เอาไว้อย่างนี้ว่า ในวันสุดท้ายของการสู้รบการเจรจาหยุดยิงเนี่ยก็กองกำลังลูกรักนะคะกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ช่องบกและพระเขาพระวิหารมาตั้งแต่มิถุนายนแต่ไม่เคยออกรบเลยนะคือใช้ทหารบ้านที่เราเห็นว่าใส่รองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยหรือทหารมีอายุทั้งหลายเพราะว่ากัมพูชาเขาไม่มีเกษียณอายุทหารเนาะก็คืออ่ะคุณก็รบไปชายแดนแล้วก็ปลูกผักหักฟืนแถวนั้นไปแล้วก็อ่ะ เวลามีกำลังรบก็ให้รบไปอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นกัมพูชาเลยเป็นข้ออ้างไงคะบอกว่าเวลาสั่งการไปเนี่ยทหารพวกนี้บางทียังไม่รับคำสั่งนี่คือสาเหตุที่เมื่อกี้คุณกนิกาเตือนประชาชนไงว่าอย่าเพิ่งกลับไปที่บ้านตัวเองเนาะเพราะว่าทหารของเขาเนี่ย
อือหือ ใช่
เส้นทางการสื่อสารเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นมืออาชีพมากพอนะคะทีนี้รายงานเนี่ยก็บอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยปรากฏว่ากองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน BHQ เนี่ย ไปประจำตั้งแต่มิถุนายนแต่ว่าไม่ชินกับพื้นที่ชายแดนภูมิประเทศเนี่ยค่ะคือถนัดรบในเมืองแล้วก็ถนัดพูดง่ายๆถนัดปราบประชาชนที่เห็นต่างมากกว่าว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็เป็นกองกำลังที่เอาไว้ป้องกันฮุนเซนแล้วก็ป้องกันทหารที่เป็น คือระแวงฮุนเซนระแวงว่าเดี๋ยวจะโดนรัฐประหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นลักษณะว่า มีให้เฝ้ากองบัญชาการอยู่ที่จังหวัดกันดารนะคะแล้วก็เฝ้าอยู่ที่บ้านฮุนเซนอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้พอโดนัลด์ทรัมป์โทรคุยกับฮุนมาเนตนะคะรายงานก็เลยบอกว่าก็เลยมีคำสั่งให้กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์มุ่งหน้ามาที่ชายแดนเลยนะคะคือทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเที่ยงคืนจะยุตินะคะ แต่ว่าก็ยังต้องการที่จะตรึงกำลังไว้แนวชายแดน ซึ่งอันนี้ค่ะ เราถึงบอกว่าเรายังประมาทไม่ได้ว่าการสู้รบอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย ที่บางนักข่าวสายทหารเขาวิเคราะห์กันว่ามันอาจจะเป็นอีกบางรูปแบบเนี่ยคุณกนิกาซึ่งมันก็เป็นไปได้ทั้งแบบแนว
ใช่ค่ะ
สายลับแนวแทรกซึมหรืออย่างที่ง่ายๆคือ
อือหือ
cyber attack เนี่ยที่เราเจอมาแล้วก็คือเรื่องการเข้ามาแฮกเราเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นกองกำลังฮุนเซนเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องรบในเมืองมากนะคุณกนิกา
ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าตามรายงานของกองทัพภาคที่2นะคะคุณสังมาเมื่อช่วงบ่ายเนี่ย บ่ายเมื่อวานนี้ก็พบการคุกคามไซเบอร์โดยกลุ่มแฮกเกอร์ชาวกัมพูชาเนี่ยเจาะระบบของส่วนราชการต่างๆผ่านที่เขาเรียกว่า CORS นะคะ CORE เนี่ย แล้วก็ก่อนหน้านี้ War Room ของไทยก็มีหน่วยงานที่พบว่าคือมันมีการโจมตีแบบ DDoS คือแบบเหมือนกับทำให้ระบบมันค้างอะค่ะโจมตีหลายๆครั้งอย่างนั้นเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเป็นความพยายามเจาะระบบโดยข้ามแพลตฟอร์มนะคะซึ่งปกติเนี่ยต้องมีการเขียนโค้ดให้มีความปลอดภัยไม่ให้ถูกโจมตีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงดิจิทัลกองทัพไทยแล้วก็สำนักงานความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะออกมาย้ำว่าตอนนี้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสงครามไซเบอร์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกข่าวลือหนึ่งที่มาเมื่อคืนนี้มีการตรวจสอบกันตอนนี้เพจข่าวสุรินทร์แล้วก็เพจข่าวทั้งหลายเนี่ยลงว่ามือขวาของฮุนเซนนะคะคือพลโทสไลดึกนะคะเราจะคุ้นชื่อเขามากเลยนะมีข่าวออกมาว่าเขาเสียชีวิตนะคะอันนี้เพจข่าวไทยก็ทยอยลงกันบางส่วนแล้วแต่ว่าตอนนี้กองทัพบกยังไม่ยืนยันข่าวนี้นะคุณกนิกาแต่ต้องบอกว่าที่คนให้ความสนใจมากเนี่ยเพราะว่า พลโทสไลดึกเนี่ยเป็นรองผบ.ทบ.นะคะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการพลสนับสนุนที่3พูดง่ายๆว่า รายงานบอกว่าไทยโจมตีทางอากาศเนี่ยอาจจะทำให้เขาเสียชีวิตและข่าวเนี่ยเขาบอกออกมาทางวิทยุวทหารในสนามรบอะค่ะคุณกนิกาแล้วทางทหารเขาจะเรียกว่าดักรับกันคือทหารเนี่ยเขาก็จะแอบดักฟังกันมันก็มีประเด็นนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอกองทัพบกยืนยันข่าวนี้นะคะเพราะว่าสไลดึกเนี่ยอยู่เรียกว่า
ค่ะ
20-30 ปีเนี่ยประสานใกล้ชิดกับทหารไทยพูดภาษาไทยได้แล้วก็เป็นมือขวาฮุนเซนเลยดูแลชายแดนทหารป่าทหารบ้านเนี่ยเขาดูแลหมดเลยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เราเคยขัดแย้งกับกัมพูชาเมื่อปี 2551 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยอมถอนทหารนะคะออกจากแนวต้นพญาสัตบรรณที่ช่องบกด้วยอันนี้ก็ มีหลายคนบอกว่าถึงจะเป็นศัตรูกันก็เถอะก็จะเห็นว่าไทยเนี่ยก็จะมีความเป็น มีหลายคนก็ไม่พอใจนะกนิกาบางคนบอกโอ้โหดูเป็นสุภาพบุรุษไปไหมนะคะแต่ว่าของไทยเองเป็นอย่างนี้เราก็เริ่มทยอยส่งทหารกัมพูชาที่มาเสียชีวิตนะคะ ส่งศพกลับบ้านเขาอย่างสมเกียรติด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นถ้าพูดตามภาษาของท่านทูตพิสารวิมานพัฒน์นะคะท่านบอกว่าไทยเรามีเครื่องมือหลายเครื่องมือนะคะคุณกนิกาในการจัดการกับกัมพูชาคือเราเนี่ยเหนือกว่าเขาในทุกๆด้านและโลกเนี่ยก็รับทราบว่าเขมรเนี่ยกัมพูชาเนี่ยในสายตาของนานาชาติคือเด็กเกเรเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเรามีหลายเครื่องมือมากแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราต้องคงความเป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนกับให้อยู่กับร่องกับรอยอะอันนี้คุณภูมิธรรมไปพูดวิจารณ์กัมพูชา
อือหือ ค่ะ
ถึงยังจับตากันอยู่เช้านี้ไงคุณกนิกาเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นการเจรจาระดับแม่ทัพภาคด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือช่วงแรกนะคะของ News Highlight เกาะติดสถานการณ์หยุดยิงไทยกัมพูชาค่ะ
News Highlight.